ฮะ วันนี้ สัมภาษณ์แก๊งเพื่อนฉันหน่อยหลังจากโดนกักตัวนะครับไปเจ็ดวันเป็นยังไงบ้างหายกันหมดเลยนะครับ ช่างโก้เจ้าแม็ก แล้วทางนี้เป็นยังไงบ้างไม่โดน
ไม่โดนครับผมอยู่สายที่สาม
<laughs> ทางนี้เจ็ดวัน
ครับ
เออเอาปลอดภัยทุกคนเหมือนไก่ปอในเมฆเมื่อเช้าอะไร หลุดพ้นแล้ว <laughs> อ่านี่ทำอะไรบอกมา อันนี้สองตา
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อ๋ออันนี้คือ อ๋อมันมีมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เอาเอาโอเคโอเคโอเค
อ่าแล้วเอ็นโฟมันมันใส่กับกองได้ไหม
เอ็น Pro
ครับ
เอ็น Pro ใส่กับกรองได้ไหม
ลูกอะไรทำไมถึงใส่
ลูกลูกนายอะไร
เดิมครับ
โอ้โหเดิมมัน ค่อนข้างที่จะ จูนยากนิดหนึ่ง เพราะลูกเดิมเนี่ยมันมันใส่ตัวนี้เข้าไปมันไม่มีผลนะ
ตอนแรกว่าจะทำลูกแหละตังค์มันหาย
นายเอาเก็บไว้ก่อนเด้อ
ครับ
แล้วทำลูกแล้วก็ค่อย มาใส่ตัวนี้เอาเด้อ
ครับ
ที่จริงที่จริงนายอยากให้ใช้แค่แดดก็พอ แต่ถ้าซื้อ เอ็น Pro มาแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ได้ เดี๋ยวจูนให้ได้ อยากให้ทำลูกก่อนเพราะว่าถ้าถ้าใส่คาบูแล้วมัน อย่างว่าเนาะ
มันจะเหมือนเดิมเลย
มันจะใหญ่ลูกมันเอ้ยคาบูมันใหญ่ลูกเล็กก็อย่างว่าอันนี้คืออันนี้คือมีมาพร้อมแล้ว
ครับ
อ่าโอเคตาลถอดเปลี่ยนให้น้องแล้วก็ อ้วน นี่ สวิตช์ไฟพามา สวิตช์ไฟสาม step รีเลย์ อ้าวใส่ด้วย
และหลอดไฟหมดเลยเนี่ย
เอาสีอะไร
จะเอามันจะเอาสีผสมน้ำเงินแดง
อ่ามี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 ลูกมีนี่อยู่ในตู้กระจกไปเอามาปอนเอามา อ่าตาลใส่น้องเขาหน่อย ปอนมามาช่วยหน่อยเร็ว เมฆเอาโทรศัพท์ไว้เวลางานเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย ไปไปบอกพี่ทีนด้วย มาแกะมา อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับการติดตั้ง หลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟสาม step นะครับหลอดไฟสีด้วยนะครับ กับเจ้าเวฟร้อยเอสตูดแหลมคันนี้นะครับของแก๊งเพื่อนฉันนะฮะ ไหนนะดูดิ เออนี่แหละของแท้อ่ะ บอลช่วยแกะกระจกพี่ตันมา ใส่แมสด้วย นี่พี่ๆเขาจะใส่แมสเลย อ่านี่ใส่สองชั้นเลยนะวันนี้ ช่างตันใส่แมสยังโอเคเมฆจะใส่แมสมานี่ อ่า เป็นระยะห่างนิดหนึ่ง
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ออกก่อนลูกอืม
ไปหาย
นาย นาย หุ้มเบาะใหม่เด้อทำเบาะใหม่แล้วก็ใส่โลสักชุดหนึ่งเด้อ
ครับมีตังค์ก่อน
เออโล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 
ตอนวันมาแก้รอกะว่าจะมาขึ้นซี่ร่วนกับนะน้าไม่อยู่
อืม โอ้นะไปทำงานที่สระแก้วสามวัน
แล้วไปทำตังค์ตอนไหน
พอดีรับงานที่นั่นไว้เออ
โดนขโมยตังค์นะ
ไอ้ยา
สามพันสอง
ใครขโมย
มีอยู่ในเหตุการณ์ห้าคนเองแต่จับไม่ได้
แก๊งเพื่อนกันทั้งหมดนะ ใช่เพื่อนเราไหมถ้าเพื่อนเราไม่น่าขโมยนะ
เพื่อนเราคนเดียว
อ๋อ
ที่เหลือห้องอื่น
นอกนั้น อ๋อเออทางนั้นก็ยังว่าถ้าแก๊งเพื่อนฉันไม่น่าขโมยกันนะเพราะพวกเรามันสนิทกันขนาดนี้แหละ
ครับ
เออ
ก็ได้ปิดไฟตรงนี้
เขียนนี่มาดูเร็ว
ทีมตาอะไรเงี้ย
เออ
เออดันแรงเหมือนนี่
อ่ะ ไปดูซิเอาเอาตาลลองใส่งี้ก่อนแล้วไปดูเบรกหลังมีไหม อ่ะทีนะ ปอนานเก่า โทรศัพท์เอาไว้เก็บไว้ก่อน เร็วห้ามจับโทรศัพท์ในเวลางาน อ่ะ อ่ะติดไหมตาล แบตเตอรี่มีไหม
มี ครับยังคือล้าง
เบรกหลังติดไหมอ้าวตาลมาเขี่ยดูเร็ว สองสายนี้ อืม อ่ะตาลนะมาเขี่ยดูเอาไฟจากตัวนี้
เอ้น้องเมฆถืออย่าตับตบแตกนะเว้ย แพงนะเว้ย ไอ้วะ อ่ะ
หลอดไฟเก็บไว้ก่อน เออ แกะมา เออแกะมา
กันไกลอยู่นั่น
ใครอยู่ในมือ
นี่ครับสีดำ
เมียนะเออ ไอ้ท่าคือตอนไอ้หน้าเจียงตาน
ไม่ต่อเรียบร้อย
เว็บร้อยเว็บร้อยสิบไอได้เฮีย ฮะ ได้เฮีย
อะไร
ไม่ถามช่างตาล เฮกิตาเว็บร้อยสิบไอเจียงตาล
ครับ
เฮกิตาเว็บร้อยสิบไอ
ครับผม
กิตา
ครับ
เออตามุยเนี่ยเลย
ลากสายนี่เลย
เออ มุยเนี่ยเลย ตัวจะไปกันเนาะที จะไปกร้อยมั้ง
มันติดเฮนเหรอครับ
นี่
แต่
แกะมาเลยหรอกแกะมา เอ้ย ปอนไปเสียบเลยข้างหน้าไป ไปเสียบเลย
เสร็จยังไง ได้ที่ไหน
นั่นแหละ
ไหน
นี่
อันนี้นะ
เออเห็นไหม
ตกใจหมด
เออ ดึงมา เออ จับดึงพุ้ยดึงเลย ดึงเออเสียบไป อืม
เขาคงจะเป็นสีดำ
อืมเสียบเลย
เนา
ของบอลเอา
แรงแรง เออ เออเอออ่ะช่างปอนสักอย่าง ปอนหาที่เกาะในนี้ดิหาที่เกาะ ช่างทีน เสียบเลย
ไม่มีที่เกาะไม่ได้ยัดเข้าไปคืน
เดี๋ยวต้องหาที่เกาะให้เดี๋ยวมันจะโคลงเคลง เออ ยัดเลย จังนะ จังเตะนะ โอเคอ่ะ เออ มา เฮ้ยดอกช่วย
ไอ้
ไหนตัวนั้น
ไปเอาน้ำล้างของพี่ตาลนะมันก็นี่หรอกพองหรอก
ไหนที่ต่อไฟหรือยัง ฮะ อ่ะเมฆมานี่มาถือให้หน่อย
เฮ้ยมันติด ว่าแล้วผ้า
อะไรเนี่ยต่อวะ
ตัดที่นั่นรีผิดใช่ไหม เอาผ้าให้หน่อยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอาก่อนนะ
ผ้าอยู่ไหนหมด
นี่ไง เอ็งไปหา
ไม่มี
ถ้าเองทิ้งทิ้งเก่าไว้ไหน
ไม่เห็น
สายไฟสีดำต่อลากเลื้อยนะครับ มาที่สวิตช์ไฟ สาม step นะครับ เส้นตรงกลางนะฮะ แล้วเส้นสีเออเส้นตรงกลางสีเหลืองนะครับแล้วก็เส้นสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับก็จะมา ออกตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมาเสียบแจ็คตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อไฟ เข้าทั้งสองหลอดนะครับ อ้าวเจ้าปอน มาเร็ว อ้าวอ้าว ง่วงใช่ไหม โอ้โหโชคสีเหลือง ตัวต่อสีแดงเนี่ยสุดยอดแล้ว โอเคไหมนี่
ครับผม
เออ พันยาได้ได้ออบเฮียเด้อเป็นทนเนอะ
มันไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงบ้าอะไรเต็มเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวลองปิดปิดพามาก่อนปิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ นี่หนึ่ง โอ้ไฟมันสีนวลเดี๋ยวเนาะ
ครับผม
สอง สาม อ๋อ
มีแต่แบบนี้ครับ
อ่าอ่าตัวล่างตัวล่างคือเดี๋ยว
ไฟลีมีแต่แบบนี้
อ๋อไฟหลีตัวล่าง ตัวล่างใช่ไหมนี่
ครับผม
ตัวล่าง ตัวล่างคือไฟหรี่
ตรงกลางคือปิด
อันนี้ปิด อืม อ่ะลองพามาดูสิ
ตอนนี้ด้วยเท่เลย
เปิดไฟเลี้ยวดู ทางนู้น
แล้วก็มานั่งเล่นเกม
ทางนี้ สลับสีกันใช่ไหมเด็กๆให้ใส่หรือยัง อ๋อไอ้สีน้ำเงินข้างหน้าอยู่ซ้าย ข้างหลังอยู่ขวาใช่ไหม โอ้แน่นอนแน่นอน สีแดงข้างหน้าอยู่ขวาข้างหลังอยู่ซ้าย
พี่จับนี่ก่อน
อ้าวพามาร์กดูดิ
เข้ามาอยู่ครับ
อ่าโอเคหาอะไร
เดี๋ยวในกำบอลกำลัง
หาอะไร
ตั้ง วิ่งเหรอวะ
อ่าปรับให้แล้ว
เอาขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟนี้ก่อนอ่าอ่าปรับ
เอาขนาดไหนบอกก่อน
เพราะว่านี่เร็วไปเด็กๆ
เอาไปรถพ่วง ท้ายหน่อย โน่เบากว่านี้หน่อย
อ่ะเบากว่านี้หน่อย
เออสำนี้เนี่ยครับ
อ่าโอเค
แต่มันจะช้า
เอออ่ะกบไป
ฟรานซิสโกสตาโล หรือเฮอร์จิลฟานได
อ่ากบเลย อ่ะใส่ไป
นี่จะไปไหน มาจากร้าน
ไอ้หนูเองถอดบังโซ่ด้วยใช่ไหมนี่ อ่าโอเค งวดหลังก็โลหน้าหลังเด้อ แล้วก็เบาะด้วยสวยเลยคันนี้ ไอ้สองคนนี้มาอยู่เกะกะอะไรวะนี่ฮะ ฮะมานั่งเป็นก้อนเนื้อก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้ทำไม โอ้ยอมเลยเว้ย
ถ้าพูดถึงจะไม่แกะ
ฮะ
พวกเรานั่งแกะอยู่
เอาเมฆเก็บเครื่องมือปอนเก็บเครื่องมือลูกไป
ได้เก็บหมด
เดี๋ยวเครื่องมือ
เอา
เฮ้ยใจเย็นจะคุมมือ ที่มือตัวเองเนาะ
ถ้าผมตัวมาผมจะเอา
ตายอ่ะ
เอานี่มันมีตัวตัวเด็ก
ลูกตอนไหนฮะ ไปเข้าอีกแล้ว
นิดนิดนึง
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ปอนเปิดกระจกอ่าเดี๋ยว เปิดกระจกเปิดกุญแจ แหมเดี๋ยว แวบแวบอ้าว หนึ่งแกลก แชปอืม แป๊บ แป๊บ อ่า
ลำบากลูกน้องกู
แป๊บแป๊บ อ่า อืม อ่ามาข้างล่างมั่งปั๊บ อ่า อ่าโอเค
อันนี้ชีวิตไฟเก็บก็เสร็จไง
อ่าหลายสเต็ป
สี่
อ้าวเด็กๆเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ตาไหนนั้นปิดให้พี่ นั่นเลยพี่ปองเลย อ่ะเก็บเครื่องมือขันพัดลมปิดเครื่องพัดลมไป
ดูดูลงดู
เออเอออ่ะ อ่ะมีอะไรเอามาดูนะเด็กๆนะอ่ะ
ทรงชิงดำหน้า
เออที่เหลือก็ค่อยว่ากันลูก อ่าไปโอเค เฮ้ยโลหน้าหลังเบาะใหม่สวยเลยคันนี้ อ่า
เอารถมาขึ้นเลย
เออ
กะว่าจะมาทำวันนั้นน้าไม่อยู่เลยไม่ได้ขับรถมาทำ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปโอเค thank you หอบอันนั้นกลับด้วยลูกถือดีๆ
Thank you teacher. ได้ พุ่ม
อ้วนของเองเสร็จยัง
เขียนเสาใหม่พี่
เสามันหวานหรือมันสั้นหรือเป็นไร
เสามันงับให้รถเลย
เสาหวาน
เอออ่าอยู่
บนรถจานด้วยพี่ รายการ
นายมารถคันเดียวใช่ไหมลูก เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาถุงใส่ให้ก่อน เออตรงกลางเลย เอา อันนี้รถใครรถตานี่ มาเอามาแต่งอีก
เฮ้ยไปล้อใหม่ด้วย
<laughs> มาแต่งอีก อ่าไปไหนต่อไม่รู้นะนี่ เอา แล้วหนุ่มน้อยสองคนนี้มาจากไหนวะนี่ อ้วนผอมจอมทะลึ่ง